เพ็ญจิตภาวนานะครับโดยระลึกถึงนะครับ
นะนะเทิร์ เทิร์ให้นัชชานเขาจัดแถวก่อน
โอเคครับในส่วนนี้นะครับก็ถือเป็นกำหนดการคร่าวๆนะครับและที่จะมอบเสียงนี้ให้กับท่านอาจารย์ชยุทธดำเนินการต่อครับเชิญครับท่านครับขอบคุณมากครับ
นึกว่าจะไม่ได้พูดซะแล้ว
ผมเห็นแล้วผมท่านกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกอยากพูด
กระทันพูดเหลือเกิน
เยี่ยมเลยอาจารย์เดี๋ยวผมขอใบเมื่อกี้ของผม
จ้ะ
วัดลาดปลาเขานะโอเคครับ
มาลาดปลาคำ
ครับเดี๋ยวไปลาดปลาดุกเป็นเรื่องอยู่
เออเดี๋ยวลาดปลาดุก
ปวชปีที่หนึ่งอยู่ไหนลูกยกมือ
อ่ะน้อง อันนี้อันนี้สำหรับเด็กๆเด็กๆไม่มีครบแล้ว
อ้าวปีหนึ่งมาหาครูตรงนี้ลูกปีหนึ่ง
ไม่มีครบแล้ว
อ๋อ
ปีหนึ่งครับปวชปีที่หนึ่งลูกไป
ตรงนี้สำหรับเด็กๆ
อ่า
พบอาจารย์อนุกูล
เด็ก ของเด็กมือไม้ก็
คนงานนะคนงาน
พบอาจารย์อนุกูลขึ้นบนเวทีปีหนึ่งไปลูกปีหนึ่ง
ไปแล้วเหรอคนงานยังไม่เต็ม
ไปครับ
ปูยังไม่เต็มเลยคนงานจะไปไหนคนงานคนงาน
ปวชปีที่หนึ่งลูก
คนงาน
เรียกมาดิเรียก
คนงานครับเจ้าหน้าที่คนงาน
ยังไม่เต็มเลยปูยังไม่เต็ม
ปวชที่หนึ่งเดินไปหาอาจารย์
ปูตรงนี้ให้เต็มก่อนจ้าปูตรงนี้ให้เต็มก่อน
ไปหาอาจารย์อนุกูลเลยลูก
ยังไม่ ยังไม่เต็มเลยลูกมาเลย
เดินเลยครับ
ปวชปีหนึ่งมหาคุณครูครับ
ปีสองปีสามมาเข้าแถวเลยลูกปีสองปีสามมาเข้าแถวตรงนี้ครับ เอาเชิญลูกแล้วปีหนึ่งลูกไปหาอาจารย์นุกูลไปทีด้านนู้นลูกครับเชิญครับหาอาจารย์นุกูลลูกไปปีหนึ่งทุกคนลูก ปีสองปีสามมาหาครูตรงนี้ลูกปีสองปีสามปวชปีที่หนึ่งครับไปพบอาจารย์นุกูลไปเข้าแถวด้านนู้นลูกไปปีหนึ่งแล้วลูก ไปเลยครับ
ปวชปีที่หนึ่งครับลูกมาหาคุณครูตรงนี้ครับที่อาจารย์ชมุดบอกให้มาหาคุณครูคุณครูรออยู่แล้วก็ลูกมาเร็ว มาครับเดี๋ยวเราจะจัดที่นั่งให้เพื่อไม่ให้พวกเราโดนแดดมากจนเกินไปนะครับเราขออนุญาตปรับสถานที่สักครู่นะครับ
หน้าการซีบ้าลูกหนูยืนรออะไรอยู่ลูกไม่ลงมาหาครูล่ะ
ย้าย ครับผิดพลาดมันมีแดดตอนแรกคิดว่าไม่มีแดด
หนูไม่ลงมามันก็ไม่เรียบร้อยสิลูก
ได้
ลงมาสิครับเออ
ครับ ครับผม ครับผมครับ
ปีสองปวชปีสองลงมาขวามือครูปีสองครับปีสองปีสามปวสหนึ่งสองเอาแล้ว
เฮ้ย เร็วๆเออมาตามกูมา
ปวชสองขยับขยับลุกขยับชิดหน่อย
มาลูกตามกูมาเร็ว มาเลยมาเลยมาลูกมา
ขยับ ขยับชิดนั่นแหละค่าเสือเออขยับไปลูกปีสามอยู่ไหนลูกปชสาม มาลูกปีสามมาลูกได้แล้ว ใช่ครับปวสหนึ่งปวสสองเชิญเลยลูกต่อเลยครับหนูปีอะไรคะ หนูปีอะไรลูก ปีสองฝั่งนู้นไงลูก
อ่ะปชปีหนึ่งจ๋ามาหาครู
เอาแล้ว ในตึก อี อาร์ ซี ลูกทำอะไรอยู่ครับไม่มาเข้าแถวแล้วลูก ฝั่งซ้ายมือครู บนอาคาร ซีบ้านนะลูกเป็นปวชปีที่หนึ่งทั้งหมดนะครับเข้าแถวด้านโน้นที่อาจารย์อนุกูลเนาะ ส่วนครูหน้าเวทีตรงหน้าเสาธงตรงนี้นะลูกเป็นปวชปีสองปีสามปวสหนึ่งและปวสสองครับ มาเข้าแถวตามนี้นะลูกนะมาเร็วลูก
ไอ้นัท ไอ้นัทอันนั้นส่งไปรษณีย์ เนี่ยไอ้ตาอย่างนี้ เดี๋ยวไม่หายเลยเหี้ยไม่เรียกมัน เรียกมันยังได้ยินเลยเหี้ย เดินเบาแล้ว ไม่ยังได้ยินได้ไงวะ เมื่อกี้กูเปิด แค่เนี้ยไม่ห่างกันเลยเหี้ยสะดุ้งเลยเมื่อกี้
โอเคครับพร้อม นักเรียนนักศึกษาทั้งหมดหันหน้าไปทางธงชาติ
เอาข้างบนลุกลุก ร้องเพลงชาติสวดมนต์ก่อน
เตรียมตัวเคารพธงชาติ ทั้งหมด แถว ตรง ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เคารพธงชาติลูกเด็กๆครับ อยู่ดำรงคงไว้ได้ทุกมวล ด้วยใจล้วนมา รักสมา คีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะมิให้ใครคนที สละเลือดทุกหยาดเป็นชาตินี้ ถ้าเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย มีไม่รู้กี่ประเทศที่ไม่สามารถร้องเพลงชาติได้
ทั้งหมด หันหน้าไปทางวิหารหลวงพ่อ
ใจ
เตรียมตัวสวดมนต์โดยพร้อมเพรียงกันประนมมือ
อาพนมมือลูกกับหลังหันครับไปทางวิหารหลวงพ่อลูกเตรียมตัวสวดมนต์
เริ่ม อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา ดังๆพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นักศึกษาทั้งหมด หันหน้าเข้าสู่พิธีการ เวทีตรงพิธีการนะลูกเสร็จแล้วก็นั่งลงโดยพร้อมเพรียงกันด้วยความสงบ ทั้งหมดนั่งลง ประชาสัมพันธ์ ประชาสัมพันธ์ อาจารย์ธงชัยครับอุปกรณ์ที่ใส่บาตรหมดหรือยัง หมดแล้วเนาะอ่านักเรียนครับนักเรียนคนที่มี อาหารมาใส่บาตรนะลูกลุกขึ้นยืน ไปตั้งแถวด้านนู้นลุกใส่บาตรลุกไปเชิญครับเอาอุปกรณ์สัมภาระวางไว้กับที่นะลูกเดี๋ยวเรามานั่งที่เดิม ลูกๆที่มีอาหารใส่บาตรนะลูกเดินไปเออ น่ารักจังเลยอ่ะ แค่ประชาสัมพันธ์แค่วันเดียวเนาะลูกๆให้ความร่วมมือ นะครับเตรียมอาหารมาร่วมใส่บาตรกันเยอะมากเยอะมากนะครับเราใส่บาตรนะครับถวายพระพรครับผมขอบคุณมากครับเชิญครับ อ่ะขอจำฟังอีกครั้งนะลูกลูกๆครับขอให้ลูกๆนั้นตั้งใจนะลูกนะตั้งใจไม่คุยไม่เล่นกันลูกเนาะ ร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกันทุกคนนะลูก ทั้งหมดนี่ เชิญครับลูกเชิญครับ
วิ่งเหี้ยอะไรเงี้ย สัญญาแต่ กูเรียนกูตำรวจแต่ไม่ใครกู บทแล้ว แต่เพื่อน ตามเพื่อน ตัวเดือดตัวเดือด ตัวเดือด ดูดิเจน
ดีเจน